โอเคครับผมก็สวัสดีชาวประมงนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นเบ็ดใหม่กันดูนะครับผมเนาะก็เป็นเบ็ดที่ผมนั้นเพิ่งได้มาเลยนั่นเองนะครับผมนะก็วิธีการที่เราจะได้เบ็ดนี้เนี่ยเราจะต้องมีเลเวลถึง500นะคนดูนะก็เลเวลตันนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล500เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ดูมุมขวาล่างนะครับเลเวล max แล้วนะครับแล้วก็ได้เบ็ดนี้มาเลยนะครับก็พอเลเวล500ปุ๊บเบ็ดนี้เนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวเลยนะคนดูเนาะ ครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นโมเดลอีกโมเดลหนึ่งนะมันจะเป็นโมเดล3งามนะคนดูนะครับตอนนี้เนี่ยมัน remodel มาใหม่นะเป็นคล้ายๆกุญแจนะคนดูนะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผมเนาะ นะครับประมาณนี้นะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะเป็นสีแดงๆนะครับผมนะประมาณนี้นะครับก็เลเวล500เนาะมันก็จะได้มาเข้าตัวเลยนั่นเองนะครับผมนะนี่นะครับมันก็จะเข้าตัวมาแบบนี้เลยนะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเนาะ นะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาลองรีวิวกันดูนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะสำหรับเบ็ดนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการขายสินค้าในเกม Fisch นะครับผมมีสินค้าในเกม Fisch ให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เบ็ดนะครับหรือ ID ไก่เงินร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสินค้าต่างๆในเกม Fisch เนี่ยก็สามารถไปเลือกรับชมกันได้นะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการขายหลากหลาย map ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น map Toilet Tower Defense ร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็น ID ไก่เพชรในเกม Anime Vanguard ร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการเติม Robux แท้นะครับสะดวกปลอดภัยส่งไว 100% นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเรามาลองดู stat กันก่อนละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับ stat ของเจ้าเบ็ดอันนี้นะคนดูเนาะก็จะมีความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ 90 นะครับก็คือตกปลาเร็วขึ้น 90% นั่นเองนะครับผมเนาะโชคอยู่ที่ 100 นะควบคุมเนี่ยอยู่ที่ 0.25 นะครับความยืดหยุ่นอยู่ที่ 15 นะคนดูแล้วก็มีกิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ infinity นะครับก็คือตกปลาได้แบบตัวใหญ่ๆเลยนั่นเองนะตัวใหญ่ขนาดไหนก็สามารถตกได้นั่นเองนะครับผมเนาะบอกเลยว่าเป็นค่า stat ที่ค่อนข้างโกงมากนะครับ luck ก็เยอะความเร็วไอ้นี่ก็เยอะนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองตกให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะคนดูนะก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถอดเหยื่อนะคนดูนะครับ โอเคไม่ได้ใส่เหยื่อเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองตกกันดูนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นแล้วกันนะคนดูเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคนดูนะแล้วเราก็จะลองตกกันดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองตกแบบเพียวๆนะคนดูนะครับว่ามันจะตกเร็วไหม โอ้วางปุ๊บดีดเลยนะคนดูแล้วดูนี่ครับคือหลอดขาวเนี่ยใหญ่มากนะคนดูดูดิประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคนดูนะหลอดขาวเนี่ยคือแบบโกงจัดนะคนดู นะครับดูดิ คือนี้แบบเวียงเบ็ดไปปุ๊บปลากินเลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่พวก ความสามารถนะคนดูนะครับอ๋อผมใส่อยู่นี่ว่าโทษทีคนดูผมน่าจะลืมกดเอาออกนะโอเคตอนนี้เราเอาออกแล้วนะมาดูกันนะครับว่าความสามารถจะเป็นยังไงนะคนดู ก็ยังต้องกดอยู่นะกด1ทีกด2ทีนะครับประมาณ2ทีนะคนดูนะครับถ้าเราไม่ใส่เหยื่อเนาะ นะครับแล้วก็รอดเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งความสามารถที่ค่อนข้างโกงมากนะคนดูก็คือ มันเหมือน Trident เลยนะคนดูมันจะฟันปลาเหมือน Trident เลยนะคนดูนะครับเอานี่3ทีเนาะ คนดูดูนะมันจะฟันปลานะครับแต่มันฟันไม่ค่อยถี่นะคนดู มันจะนานๆทีฟันทีนะคนดูนะเป็นความสามารถฟันปลาเหมือน Trident เลยนะนี่นะครับ กดไป1 2 3โอเคประมาณ3ทีนะโดยเฉลี่ย ครับเดี๋ยวดูว่าฟันปลาไหมนะคนดูนะเฮ้ยมันไม่ฟันให้ผมเลยเว้ย ฟันหน่อย ไม่ขึ้นเลยนะคนดู ฟันหน่อยฟันเลยปะเดี๋ยวปะมันจะฟันจริง นะครับแล้วก็หลอดขาวก็จะเด้งนะครับเหมือน Trident เลยนะคนดูโหบอกเลยว่าเป็นเบ็ดที่โกงมากนะ Trident เนี่ยมันโกงเพราะว่ามันมี skill ฟันปลานั่นเองเนาะโอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเราจะลองใส่เป็นหัวปลาทูน่านะคนดูนะมันจะมีความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่10นะครับแล้วก็บวกกับเจ้าเบ็ดอันใหม่ของเราเนี่ยที่มีความเร็วรอบอยู่ที่90นะก็จะเป็น 100% นั่นเองนะคนดูไอ้เจ้าหัวปลาเนี่ยมันมีโชคอยู่ที่150ด้วยนะหมายความว่าก็จะกลายเป็นโชค250นั่นเองนะครับก็เหมาะกับเจ้าหัวปลามากนะได้โชคแล้วก็ได้ความเร็วอีกต่างหากนะครับลองตกดูนะ ปั๊บหากินเลยนะคนดูโอ้โหบอกเลยว่าโกงจัดนะคนดู ก็จะได้เป็นโชคด้วยนะแล้วก็ได้เป็นในส่วนของไอ้นี้ด้วยนะคนดูแล้วก็จะได้ตีปลาด้วยนะดูดิฟันปลารัวๆเลยอะ คือเป็นอะไรที่แบบโกงมากนะคนดูสำหรับเหยื่อปลาเนาะก็เหยื่อปลานี้เนี่ยเราสามารถไปซื้อได้นะคนดูที่ลังนะคนดูนะก็ ซื้อได้เลยนะครับผมก็จะได้เหยื่อปลามานะนี่ดูดิ ตกได้แบบชิวๆเลยนะคนดูดูดิโอ้โหแบบดีจัดเลยนะคนดูสำหรับเบ็ดเวล500นั่นเองเนาะนะครับก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมก็ฟาร์มค่อนข้างหนักเลยนะครับกว่าจะได้เบ็ดเวล500มานั่นเองนะครับผมเนาะแล้วถ้าถามว่าฟาร์มช่วงนี้ผมฟาร์มอะไรนะครับช่วงนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มอยู่2อย่างนะคนดูก็จะเป็นฟาร์มกงเหมือนเดิมแล้วนะคนดูนะครับก็ฟาร์มลูกระเบิดนะมัน nerf มาก็จริงนะคนดูแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังใช้ทูๆไถ่ๆไปได้เรื่อยๆนะคนดูแต่ต้องเปิดออโรรานะผมฟาร์มทุกรอบเนี่ยผมเปิดออโรราทุกรอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะเปลืองตังค์มากเลยนะครับผมเนาะ หรือถ้าไม่ฟาร์มกงผมก็จะไปตกปลานะเพราะว่าผมหาในส่วนของแผนที่นั่นเองนะคนดูก็จะเป็น ที่ใหม่นั่นเองนะไปตกปลาที่ใหม่ก็จะมีโอกาสได้แผนที่แล้วก็เปิดออโรราไปด้วยนะครับก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะแล้วก็พอตกได้ปลาปุ๊บแล้วก็เอาปลาไปขายแล้วก็ซื้อออโรราแล้วก็ตกใหม่นั่นเองนะก็จะเป็นวิธีการฟาร์มเลเวลของผมนั่นเองเนาะก็จะเป็น2แบบนะครับก็คือฟาร์มกงกับตกปลาเกาะใหม่นั่นเองนะแล้วแต่ว่าผมจะตอนนั้นผมจะชอบแบบไหนนั่นเองนะครับผมนะคนดูแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะเน้นฟาร์มกงนะคนดูเพราะว่ามันชิลกว่านะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็แค่กดทีเดียวก๊อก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 นะครับผมเนาะแต่ก็จะเรื่องมากหน่อยตรงที่เราจะต้องใช้เมอร์ลินนะครับช่วยแล้วก็เป็นโชคช่วยอีกต่างหากนะครับก็คือโดน2เด้งนั่นเองนะคนดูนะครับแต่ก็ไม่ได้สอนนะว่าวิธีการฟาร์มยังไงนะครับผมว่าก็คือบอกคร่าวๆแล้วกันนะก็คือ ฟาร์มกงกับตกปลานั่นเองนะก็เป็นตกเกาะใหม่นั่นเองนะคนดูนะครับ นี่นะครับผมแล้วบอกเลยว่าเบ็ดใหม่เนี่ยค่อนข้างเท่นะคนดูนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะคนดูนะครับนี่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะเป็นเหมือนหน้ายิ้มยิ้มแบบนี้นะครับแล้วก็ฟันปลาแบบนี้เลยนี่ดูดิฟันรัวๆเลยปัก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  โคตรโกงนะผมบอกเลยว่าโกงจัดนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถของเจ้าเบ็ดตัวนี้นะคนดูก็คือเจ้าเบ็ดตัวนี้เนี่ยเวลามันตกเนี่ยมันจะทำให้ปลาเนี่ยติดสัญลักษณ์ใหม่นะคนดูเป็นสัญลักษณ์สายฟ้าสีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ปลานั้นขายแพงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูนะไม่รู้ได้หรือเปล่านี่ไง นี่ไงได้แล้วคนดูนี่เห็นปะ เวลาเราตกปลาโดยใช้เบ็ดนี้เนี่ยปลาเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวแบบนี้นะคนดูเป็นแบบไฟแบบนี้นะครับเหมือนผมจะได้มา2ตัวนี่เห็นปะ มันจะกลายเป็นไฟแบบนี้นั่นเองนะครับเป็น buff ใหม่นะคนดูเป็นสัญลักษณ์ใหม่นั่นเองนะแล้วก็จะขายได้แพงขึ้นนะแต่ เหมือนว่าจะขายถูกกว่าออโรรานะคนดูออโรรานี่แพงกว่านะไอ้ buff นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับถ้าเทียบสเกลฟาร์มเงินนะผมว่าออโรราโหดกว่านะคนดูถ้าใช้ติด buff นะถ้าติด buff เนี่ยออโรราโหดกว่านะครับแต่ก็ถ้าเน้นแบบตกปลาแร่ๆอะไรเงี้ยเบ็ดนี้ก็ค่อนข้างโกงเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับโดยรวมเบ็ดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีมากนะครับก็ได้มาฟรีนะโดยที่เราจะต้องเลเวล500นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเบ็ดนี้มันดียังไงนะคนดูมีโชคเยอะนะครับแล้วก็มีความเร็วลอกก็คือความเร็วที่ปลากินเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้คู่กับหัวปลาทูเนี่ยก็คือปลากินเบ็ดเลยละครับแล้วก็ได้โชคอีก100นั่นเองเป็นโชค200นั่นเองเนาะแล้วก็มีความสามารถอย่างตีปลานะครับหรือฟันปลานั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ยังมีความสามารถล่าสุดที่เพิ่งให้ดูไปนะครับก็คือทำให้ปลานั้นติด buff ใหม่นะครับเป็น buff สีแดงๆนั่นเองนะครับผมนะก็ครบเครื่อง ในเรื่องเดียวเลยนะครับสำหรับเบ็ดนี้นั่นเองนะครับแต่โดยรวมเนี่ยราคาปลาก็ยังไม่สูงมากนะครับสู้เอาออโรราไม่ได้นะคุณดูนะครับแต่ก็เป็นความสามารถที่ดีนะครับโดยรวมเนี่ยก็ครบเครื่องทุกย่านนี้เลยนะคือแบบครบจริงๆนะครับแล้วก็ infinity ด้วยนะน้ำหนักปลานะครับสามารถตกปลาได้ทุกตัวบนโลกใบนี้นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมารีวิวเบ็ดใหม่ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็แบบปรับมาใหม่ด้วยนะคนดูโมเดลสวยขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนละกันนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปดองนะคนดูตอนนี้ผมน่าจะยังเที่ยวอยู่นะคนดูนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมน่าจะยังเที่ยวอยู่เนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย